จะพาเดินเที่ยวชมนะครับ ตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง บางกระเจ้าอีกรอบนะครับ วันมาฆบูชา ตลาดน้ำก็เปิดนะครับ ก็จะเปิดเสาร์อาทิตย์ แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ร้านค้าก็ไม่เยอะเหมือนวันเสาร์อาทิตย์นะ เดี๋ยวเราไปเดินดูกันนะครับ ว่าเป็นไงบ้าง ตลาดน้ำนะครับ บางน้ำผึ้งของกินเยอะมาก
แค่นี้ผ่อนเดี๋ยวเพิ่นเดินฉันมันช่วยนะ
<coughs> มนต์เสน่ห์ของตลาดน้ำบางน้ำผึ้งก็คือนะครับ ร้านค้าส่วนมากจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเยอะนะ อยู่ริมคลองอร่อยด้วย ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ร้านนี้ก็คนเยอะนะครับ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้ง ต้มยำทะเล น่ากินนะ ของกินเยอะแยะเลยนะครับ ของกินเยอะแยะ ปกติคนจะเยอะนะ แต่ว่าวันนี้ วันนี้ก็เยอะอยู่ แต่ว่าไม่ ไม่เยอะเหมือนวันเสาร์อาทิตย์นะ <coughs> วันพระนะครับ แล้วก็มีพระท่านมาพรมน้ำ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ พรมน้ำพุทธมนต์ ส่วนนี้ก็จะเป็นอะไรนะ พวกเกษตร สินค้าทางด้านการเกษตร พวกผัก พวกเมล็ดผลไม้ และก็ไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ไม่ถึงกับเยอะนะ ตรงนี้ไม่ถึงกับเยอะ แต่ก็มีบ้าง กล้วยไม้ไม่เยอะ หนวดฤาษี ส้มโอ ส้มโอ อันนี้ห้าสิบบาทนะ ลูกละเจ็ดสิบนะครับ สามลูกสองร้อย อันนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับ ขาวใหญ่อัมพวา อืม มาบ่อยนะครับผมผมก็มาบ่อยอยู่เพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านนะครับแล้วก็ อ่าสะดวกสบายขับรถมาแป๊บเดียว ชอบเพราะว่า เราสามารถที่จะเดินซื้อของและเดินดูโน่นดูนี่ได้สะดวกสบาย ครับมาหลายครั้งแล้วนะครับตลาด น้ำบางน้ำผึ้ง อ๋อนี่แหนมเนือง แหนมเนืองมาจากหนองคาย พร้อมทานเลยนะครับ เดี๋ยวขากลับเดี๋ยวมาซื้อ นี่มันก็จะมีมุมเล็กๆนะครับให้ถ่าย ถ่ายรูป กับป้ายของ ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับ นี่ นะครับก็จะมีป้ายตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง มนต์เสน่ห์ก็คือมันจะมีคลองเล็กๆนะครับคลองเล็กๆเนี่ย แล้วก็จะมีร้านขาย กับข้าวส่วนมากจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะเยอะนะ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ <coughs> นะฝั่งนี้ก็จะเป็นคลองนะครับ แล้วก็สองคลองก็จะเป็นตะไอ้ร้านขาย กับข้าวก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวแหละส่วนมากนะครับ ได้บรรยากาศแบบธรรมชาติเลย เอ๊ะแต่วันนี้มันร้อนไปมั้ย ใช่ๆรู้สึกมันร้อนไปนะครับวันนี้ <chuckles> อากาศค่อนข้างจะอบอ้าวนะครับร้อนนิดๆนะครับ ลมไม่ค่อยมีเท่าไร พอเราเดินเข้ามานะครับเราก็จะ มาอยู่ตรงตลาดน้ำนะครับ บางกะไอ้บางบางน้ำผึ้ง เนี่ย เราสามารถที่จะเดิน เดินวงกลมได้นะครับ สองฝั่งทางเดินก็จะมีร้านค้าร้านขายส่วนมากจะเป็นของกินนะ ของกินเยอะเลย
ให้ลูกให้เมียที่ไปเหยียบก็ได้นะนอนคว่ำลงนะแล้วบอกเขาจุดไหนเฮียเอาแขนแรงหน่อยยืนตรงๆหน่อยเออ
อืม
แล้วก็นวดแรงๆให้เขาเอาส้นเท้าเหยียบลงมา
อันนี้ปลาหมึก
ปวดตรงไหนเส้นตรงไหนบอกเขา
ส่วนมากก็จะเป็นของกิน
ยาผมไม่ยากหรอกเลย
ขนมปัง อันนี้เป็นเผือก
อ่าจ้าจ้า แล้วมาเลี้ยวขวา
อ๋อบ้านหลังนี้เขาไม่เปิด เรือนนมสด ปกติเสาร์อาทิตย์บ้านหลังนี้เขาจะเปิดให้เขาจะเปิดขายนะครับขายพวกเครื่องดื่ม ชากาแฟอะไรเนี่ยนะครับ แล้วก็เขาจะเปิดให้คนเข้าไปนั่งพักผ่อน วันนี้เขาปิดครับ บ้านหลังนี้สวยมากเป็นบ้านทรงไทย ล้อมรอบด้วยคลองเล็กๆนะ แล้วก็สะพานเขาเนี่ย อันนี้สะพานเอา เปิดปิดแบบยก ยกขึ้นยกลงเลยนะครับ วันนี้ยกขึ้นแล้วไม่ให้คนข้าม ติดใจบ้านหลังเนี้ยมันสวย เป็นบ้านทรงไทยเลย ปกติวันเสาร์อาทิตย์นะ ใต้ถุนเขาจะขายพวกอ่า เครื่องดื่มแล้วก็ ไอ้ที่ขายดีๆก็จะเป็นเขาเรียกอะไรนะเมี่ยงคำใช่ไหมเมี่ยงคำใช่ครับ คนจะเข้าแถวซื้อเยอะซื้อแล้วเขาก็จะนั่งกินตามซุ้มตาม ใต้ต้นไม้น่ะเขาทำเป็นเป็นซุ้มเป็นอะไรให้ให้ ให้คนมาเที่ยวน่ะนั่งพักผ่อน อืมเสียดายวันนี้เขาเขาไม่ให้เข้าครับ เนี่ยรอบๆบ้านเขาก็จะมีคลองเล็กๆสวยงามมีมนต์เสน่ห์มาก มาเที่ยวตลาดน้ำบางน้ำผึ้งกันครับ ตอนแรกก็ไม่แน่ใจว่าวันนี้เขาจะเปิดไหม เพราะว่า อ่า รู้ว่าเสาร์อาทิตย์นะครับแต่วัน วันหยุดนักขัตฤกษ์อ่ะก็บางวันก็เปิดบางวันก็ไม่เปิด วันนี้ก็เลยขับรถมาเรื่อยๆก็เปิดอยู่แต่ว่า อ่าร้านค้าร้าน ร้านค้าต่างๆมันมีมีไม่เยอะเหมือนวันเสาร์อาทิตย์นะ แล้วก็คนก็ คนมาเที่ยวชมก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อืม มันจะมีของกินเยอะมากนะครับของกินผลไม้ก็เยอะ ผลไม้โอ้โฮ พุทราครับ อันนี้โลเท่าไรครับ
โลละเก้าสิบจ้า
อืม <coughs> ดูอร่อยมากเลย โลละเก้าสิบโลหนึ่งได้ประมาณกี่ลูกนะ
อ่าลูกใหญ่ๆก็นั่งสามลูกอาจจะโลกว่านิดนึง
นั่นสิ
อย่างนี้ยังไม่ถึงนะพี่ อะไรดีจ๊ะ ฮะ เก้าห้าค่ะ
วันนี้คนไม่ค่อยเยอะใช่ไหม
จ้ะคนไม่ค่อยเยอะจ้ะ คนน้อย
อ๋อ เราได้แล้วนะครับฝรั่งกิมจู ของกินน่ากินทั้งนั้นเลย <coughs> อืม มาทีไรก็จะสั่งก็จะซื้อเนี่ยแหละนะครับฝรั่งกิมจู ข้างในมันจะเป็นสี สีชมพูเลยอร่อยครับ มาวันแบบนี้ก็โอเคนะมัน ถ้าเสาร์อาทิตย์นะคนจะเยอะมากแล้วก็ที่จอดรถเนี่ย จะแย่งกันไม่มีที่จอดรถเลย แต่ก็จะมีที่จอดรถ ด้านหลังนะครับอ้อมไป เสียแค่ยี่สิบบาทนะครับจอดได้ ตลอด อืมอันนี้เป็นอะไร น่ากินมาก ปลาทูดอดเดียวปลาทูแดดเดียวครับกล่องละร้อยบาท มันจะมีปลาส้ม ปลาส้มทอด มาจากไร่กำนันจุนเลยนะครับ ไม่ต้องไปถึงเพชรบูรณ์ มาที่นี่ก็ได้เลย ปลาส้ม อันนี้ร้อยห้าสิบบาท
ไปมันก็ต้องไปอุ่นเวฟมันต้องไม่
<coughs> ผลไม้ก็มีนะครับ
ย่าง
จริงๆเขามีที่จอดรถนะครับที่อยู่ด้านหลังแต่ว่า มาทีไรมันไม่มีที่จอดอ่ะผมเลยไปจอดที่เสียเงินยี่สิบบาทสบายใจกว่า นะ ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งครับ <coughs>
แต่ต้มยำเขาก็อร่อย ลองลองไปแซ่บดู แต่ตอนนี้นักท่องเที่ยวครับ ลืมแว่นไว้ที่ร้านเธอ ให้กลับไปรับแว่นตาคืนนะครับ จะนับหนึ่งถึงสามนะครับ ไม่มาก็จะโกย
ขนมน่าการน่าที่น่ากินนะ ขนมถ้วย มุมนี้ก็จะเป็นขนมแล้วนะครับ ของกินมีบ้าง ของใช้ในครัวเรือนเยอะเลย ปลาหมึกก็มีนะครับ ของแห้งของทะเลแห้ง ปลาหมึกร้อยหกสิบ ได้บรรยากาศอีกแบบนึงนะครับ มาเที่ยวตลาดน้ำบางน้ำผึ้ง นะ ถ้ามีเวลานะครับ เสาร์อาทิตย์นะครับ อยากจะเชิญมาเที่ยวตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับ บางกระเจ้า อ่า เที่ยวตลาดเสร็จก็เที่ยวบางกระเจ้าต่อนะครับ บางกระเจ้ามีจุด อ่า ชมวิวสวยๆนะครับ แล้วก็ ไปเช็คอินตามจุดต่างๆ ร้านกาแฟอร่อยๆเยอะเลยนะครับ มาทั้งทีได้แค่ แค่ฝรั่ง ฝรั่งกิมจูนะครับ อ่า ด้านในมันจะเป็นสีชมพู อร่อย อร่อย ร้อนเลยนะ <chuckles> อากาศร้อนเลย มันร้อนอบอ้าวอ่ะ มาฝั่งทางนี้ก็จะเป็นโซนเสื้อผ้าแล้วนะครับ เสื้อผ้าพวก
แหมขายดีหรือว่าทำของกินทำไมไม่ข้ามถั่วมา ไปซื้อที่วัดกลางก็ได้อุทัยซื้อถั่วให้ลูกชายกินได้หน่อย
โซนนี้ก็จะเป็นขายเสื้อผ้า ของกินก็มีบ้างครับ
วางเลยเอาตลาด
อืม อืม หมอนทองจันจันทบุรีร้อยเจ็ดสิบ
เหลืออยู่เจ็ดลูกสุดท้ายครับทุเรียนครับ
เหลือ เหลืออยู่เจ็ดลูกครับ
ฝากไว้หน่อยนะเจี๊ยบ
อย่าลืมนะ <laughs> ลืมนั่งรถมาเอาใหม่
ยังมีทุเรียนให้ได้กินอยู่นะ ช่วงเนี้ย <laughs> อันนี้เป็นขนมไทย น่ากินอยู่นะ เดินไปทางไหนมีแต่เสียงดนตรี <laughs> ไม่รู้จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า อืม นี่คือตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับ
นี่จะพาไปกลัว
เขาต้องฝั่งนั้นหรือฝั่งนี้
กลัวไหลกลัวไหล กูเจอเหงื่อไหลแล้วไม่ได้ใส่หมวก
เดี๋ยวมาซื้อแหนมเนืองก่อน แหนมเนืองพร้อมทานหกสิบบาท
ทำไมไปถ่ายรูป แหนมเนืองพร้อมทานจ้า
เดี๋ยวเอากล่องหนึ่งครับ
ได้จ้า
อันนี้ เป็นแหนมเนืองแหนมแหนมเนืองความความทาน อันนี้ของแดงเหรอหนองคายเลยเหรอ
ของน้องไทยเสร็จ
อ๋อเหรอ
เอาแหนมเนืองสอง ได้จ้า
ครับ ได้แล้วครับ แหนมเนืองพร้อมทาน ชุดละหกสิบนะครับ สำหรับอาหารเย็นนี้ วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเลย แล้วก็ตลาด ตลาด พ่อค้าแม่ขายก็มีไม่เยอะนะครับ มันก็เลยอาจจะขาดมนต์เสน่ห์ไปนิดนึงนะครับ เพราะปกติมา เสาร์อาทิตย์เนี่ยคนเยอะมากคนเยอะนะครับ ที่จอดรถก็ไม่มี แล้วก็ จะซื้อของจะกินข้าวจะอะไรเนี่ยจะแย่งกัน แต่ว่ามาวันนี้ก็โอเคนะมันไม่ถึงกับว่า ขาดมนต์เสน่ห์ แต่ว่ามันมีความสะดวกสบาย หาที่จอดรถได้แล้วก็ ไม่ต้องเบียดกันนะครับ วันนี้วันพระนะครับวันมาฆบูชา ขอให้ เพื่อนๆทุกคนนะครับ มีความสุขนะครับแล้วก็ สุขสดชื่นนะครับในวันพระอย่าลืมไปเวียนเทียนกันนะครับคืนนี้ เดี๋ยวขอยุติการไลฟ์สดแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่า อ่าจะไปละ อาลุงมิตรสวัสดีครับลุงมิตร <laughs> ลุงมิตรมาพอดี กำลังจะยุติการไลฟ์สดแล้วครับลุงมิตรตอนนี้มาอยู่ที่ ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งครับ <laughs> ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ